ขับมาเจอหมายใหม่นะครับวันนี้ใกล้ตัวเมืองเลย น่าจะเป็นบ่อของหมู่บ้านหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะไม่รู้เขาให้ตกไหมนะ ผมก็ถือวิสาสะขับเข้ามา หมายแบบโคตรไม่มีตัว สวยเลยตรงนี้เป็นตะไคร่น้ำเป็นสาหร่ายเนี่ย ที่ซุกตัวเลยเนี่ยที่กบดานเลยเนี่ยนะกัดละ กัดละครับ กัดไม่ติดนะผมเนี่ยตัวเล็กเกินหรอมั้ง จากการกัดก็จะรู้แล้วตัวเล็ก กัดติดใบหลิวเนี่ยเลย ไม่รู้สึกถึงอะไรเลย โอเคเป็นที่ชัดเจนแล้วครับว่าที่นี่มีตัว แน่นอน ตัวเล็ก ลูกปลาเยอะนะผมต้องมีตัวใหญ่ ถ้ามีตัวเล็กมันต้องมีตัวใหญ่ ลูกปลาเพียบเลย มีขยับมีขยับ แต่ต้องใช้วิธีแบบกัดปุ๊บวัดสวนเลยนะ ลดคันวัดสวนเลย นะครับ อุ้ยมีไซส์เปล่าวะเนี่ย มันจะมีไซส์ด้วยนะ ติดยากแล้วไอ้เหี้ย นิ่งแล้ว อยู่เปล่าวะ อยู่ ช่อนก็ไปช่อน ยกได้เปล่าวะเนี่ย ไอช่อนไซส์ใหญ่ครับผม เฮ้ยมีไซส์นี้ด้วยเนี่ย โอ้โห เอาแล้วเจอของใหญ่แล้ว นี่ครับ โอ้ย ช่อนไซส์โตเลย ใหญ่มากครับผมตัวเป็นโลเลย โลเลย โอ้ยดูปากดูปากเหยื่อลงคอเลยครับ โอ้ย นี่ เทียบกับแขนโอ้โห เอาแล้ววันนี้เอาแล้ว รีบเก็บปลาก่อนเนี่ย เผื่อมีใครมา รีบเก็บปลาก่อนเผื่อเขาไม่ให้ตก เอาแล้วโดนแล้ว ว่าแล้วมันต้องมีตัวโอ้โห มีตัวเล็กมันต้องมีตัวใหญ่ แรงดีจริงๆลงคอไปเลยอะ เบ็ดอยู่ไหนวะเนี่ย เรียบร้อยครับผม ดูนะดูนะดูนะทุกคน โอ้โห อ้วนตับ